ห้าสี่สามสองหูเธอ
ฉันจะปั๊มตัวโฟมลงไปนะคะใช้โฟมล้างหน้านะคะ เอาออกได้ดีกว่าน้ำเปล่า ห้าพัน ล้านเท่า อุ้ย
เฮีย
อุ้ยจะอุ้ยอะไรอ่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมนะคะ มาในแนว clean clean สะอาดสะอาดแบบนี้แน่นอนเลยนะคะ ว่าความสะอาดเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะคะ ในการที่ผิวเราเนี่ยจะแบบดูดีผิวแข็งแรง แล้วก็พร้อมที่จะสู้กับมลภาวะที่จะมาเจอกับเราในแต่ละวันเบยในแง่นั้นนะคะหูยลีนอะไรนะคะอ่ะโอเคค่ะเคาะมั้ยคะวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยว่าสกินแคร์สองขั้นตอนที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ในการที่เฮ้ยทำความสะอาดหนึ่งปกป้องผิวอีกหนึ่งฟื้นฟูผิวด้วยเฮ้ยมันคือตัวไหนนะคะ ติดตามชมได้เลยค่ะ มามาเกริ่นกันก่อนนิดนึงนะคะ ด้วยความเออในพศนี้นะคะ จากโควิด จากอะไรอย่างเงี้ยที่เราจะต้องเผชิญนะคะ ก็มีอีกสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องเผชิญกันนะคะ นั่นคือพวกมลภาวะหรือว่า พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ ที่มันมามาไปไปจนกลายเป็นแบบว่าเอออยู่ใน routine เราไปแล้วนะคะ ในการทำความสะอาดอะไรต่างๆนะคะ ซึ่งใครที่แบบว่าเผชิญมลภาวะแบบเราที่ชอบเออนั่งมอไซค์แบบทุกวันเลยในแง่นี้นะคะมันก็จะต้องใช้ สอง ตัวนี้เลยค่ะ d program URBAN DAMAGE CARE Foaming Wash และ d program URBAN DAMAGE CARE Concentrate Skin Care สอง step นะคะ ที่จะมาช่วยให้ผิวเราแบบว่า เฮ้ย สู้มลภาวะ ซึ่งตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นโฟมนะคะ ในการแบบว่าทำความสะอาดสิ่งสกปรกแบบหมดจดนะคะ อีกตัวหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเนื้อ Emulsion นะคะ ที่จะแบบว่ามีเทคโนโลยีในการปกป้องผิวของเรานะคะอ่ะเรามาดูตัวโฟมกันก่อนเลยนะคะ ซึ่งตัวโฟมเนี้ยจะบอกว่าโฟมของเขาเนี่ยมีความพิเศษมากๆเลยนะคะ คือหนึ่ง texture นะ texture เนี่ยมีความนุ่มมากนะคะ แล้วก็ไม่บาดผิวเลยนะคะ แล้วเวลาใช้เนี่ยมันก็จะมีความแบบ feeling ที่ดีนะคะ ซึ่งความนุ่มละมุนของตัวโฟมนี้นะคะ มันมาจากเทคโนโลยี Outer Clear Cleansing Base นะคะ เป็น base ที่จะให้ความชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็นุ่มสบายผิว พร้อมด้วยเทคโนโลยี H Stabilizing B นะคะ ซึ่งตัวนี้เขาก็จะมีสารสกัดที่จะช่วยเติมความชุ่มชื้นระหว่างที่เราแบบว่าใช้ด้วยนะคะ มีทั้งสารสกัดที่เป็นกลีเซอรินนะคะ สารสกัดจากกิงโกะนะคะ มีตัว witch hazel นะคะ แล้วก็สารสกัดจากสมุนไพรจีนนะคะ ช่วยปลอบประโลมผิวเราในการแบบว่าเออล้างหน้าไปด้วยนะคะ แล้วก็ทำให้ความชุ่มชื้นเนี่ยมันไม่สูญเสียไปจากผิวนะคะ พร้อมกับทำความสะอาดได้ดีด้วยนะคะ งงมากคือแบบเฮ้ยอยู่ทำอะไรได้เยอะไปไหมนะคะ ซึ่งอ่ะ texture เป็นยังไงนะคะ มาดูกันเลยนะจ๊ะ ซึ่ง texture เนี่ยมันดีมากนะคะอ่ะปั๊มออกมาปุ๊บ เอ้ยเป็นแบบ ดูดิ ฟองแบบมีความแบบนุ่มฟูมากเลยนะคะ ก็จะเห็นว่ามันมีความแบบค่อนข้างแน่นเลยนะ คือฟองแบบเนี้ยมันดีมากที่ว่าเราปั๊มออกมาปุ๊บอะเราไม่ต้องตีฟองเลยคุณผู้ชม คือมันก็ออกมาเป็นแบบนี้เลย มาขออนุญาตปั๊มแบบสาแก่ให้ดูแบบเยอะๆ คือถ้าปั๊มคือได้ทั้งวันอะนึกออกปะแล้วก็ฟองไม่มีความแบบว่าไหลทะลุทะลุอะไรเลยนะคะ เป็นฟองที่มีความแบบมีมวลที่ค่อนข้างแน่นนะคะหนึ่งก็คือมันจะไม่บาดผิวนะ เราก็จะได้แบบว่าใช้แรงน้อยลงในการล้างหน้านะคะสองก็คือมันมีความชุ่มชื่นคุณผู้ชม มันมีความแบบเหมือนเราตีมาแล้วแบบนานมากกว่ามันจะได้นี่คือเรากดปุ๊บมันได้เลยนะคะ ตัวนี้คือ happy มากๆเลยนะคะ แล้วตัวนี้เขาบอกว่าล้างสิ่งสกปรก พี เอ็ม สอง จุดห้า เกสรดอกไม้หรือว่าฝุ่นควันอะไรต่างๆที่แบบว่ามันติดอยู่บนผิวเราเนี่ยได้ออกอย่างหมดจดเลยนะคะคือเกินไปไหมนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัว concentrate กันเลยค่ะตัว concentrate นี้นะคะเขาจะมีความเป็น emulsion นะคะสำหรับคนที่มีความผิวเนี่ยค่อนข้างระคายเคืองง่ายแพ้ง่ายหรือว่าโดนมลภาวะอะไรต่างๆแล้วเราอาจจะเกิดแบบ reaction อะไรบางอย่างบนผิวง่ายๆนะคะซึ่งใครดิฉันนะคะเวลาแบบช่วง พี เอ็ม สองจุดห้า มาแต่ละทีฉันจะรู้เลยโดยไม่ต้องดูข่าวเพราะว่าเฮ้ยตรงแบบที่แบบโดนแบบ พี เอ็ม โดนฝุ่นโดนอะไรที่ไม่ใช่แมสอะเนาะมันก็จะขึ้นเป็นผื่นๆหรือบางทีเป็นแบบลามไปถึงยันเป็นแบบผิวเป็นสิวได้เลยนะคะหรือว่าเป็นแบบว่าเป็นลอกๆเป็นแบบเออคือเราจะรู้เลยว่าอ่ะโอเค พี เอ็ม มาเยือนแล้วล่ะนะคะในแง่นั้นเราก็ต้องแบบจัดตัวนี้นิดนึงนะคะเพราะว่าตัวนี้เขาบอกว่าเขาอ่อนโยนมากเลยนะคะช่วยปกป้องผิวจากพวกมลภาวะอะไรต่างๆ พี เอ็ม สองจุดห้า อะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะคะที่เขาปกป้องได้เนี่ยเพราะว่าเขามีเทคโนโลยี Aller Defense นะคะซึ่งเทคโนโลยีนี้มันจะเป็นการแบบว่าทำให้เนื้อเขาเนี่ยมีการคลี่คลุมลงบนผิวนะคะฟังแล้วแบบน่าใช้เนาะเออคือมันจะคลี่คลุมลงบนผิวนะคะแล้วก็ทำให้สิ่งสกปรกหรือว่ามลภาวะต่างๆที่มีค่าเป็นกรดเนี่ยเวลามันโดนบนผิวอย่างเงี้ยมันจะไม่โดนผิวโดยตรงเพราะว่าตัวนี้มันจะเคลือบเอาไว้นะคะทำให้ผิวเนี่ยปกป้องมลภาวะและการระคายเคืองได้อย่างดีเพราะว่าตัวเนี้ยเขาจะไปดักจับพวกสิ่งสกปรกอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็ทำให้ค่ามันกลายเป็นค่ากลางเว้ยดูแบบตื่นเต้นตกใจเนาะคือมันแบบเฮ้ยทำได้ไงนะคะซึ่งแบบว่าผิวเนี่ยเวลามันสูญเสียค่า พี เอช ไปใช่ไหมคุณผู้ชมมันก็จะเกิดการ reaction อะไรบางอย่างบนผิวเช่นแบบผิวอาจจะแดงผิวอาจจะอักเสบอะไรเงี้ยซึ่งตัวเนี้ยเขาก็จะช่วยปกป้องแล้วก็ตัวสารสกัดต่างๆเนี่ยก็จะมีคล้ายคลึงกับตัวโฟมเลยนะคะเพราะว่าเขาแนะนำให้แบบว่าใช้เป็น step ที่หนึ่งนะคะแล้วตัวนี้เป็น step ที่สองนะคะในเนี้ยมันก็จะมีสารสกัดจากพวกกิงโกะเหมือนกันนะคะมีแบบว่าตัว witch hazel อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีสารสกัดจากสมุนไพรจีนเหมือนกันเลยนะคะก็จะบำรุงด้วยความสะอาดหนึ่งแล้วก็บำรุงอีกอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นขั้นตอนที่ต่อกันไปนะคะเรามาดูเนื้อสัมผัสกันเลยนะคะเออเนื้อสัมผัสเขาเนี่ยเขาจะเรียกว่าเนื้อแบบเป็น mild milky นะคะคือก็เป็น emulsion อย่างหนึ่งนะคะมันมีความเป็น milky แล้วก็มีความแบบค่อนข้างอ่อนโยนแล้วก็เวลาเราทาไปบนผิวเนี่ยเขาก็จะเหมือนที่เราบอกนะคะเขาจะคลี่คลุมผิวเราเอาไว้นะคะให้ผิวเราเนี่ยมีการแบบเหมือนเป็นเกราะป้องกันอีกชั้นหนึ่งนะคะที่แบบพวกฝุ่นละออง พี เอ็ม หรือว่าใครที่แพ้เกสรดอกไม้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เขาเป็นแบบแบรนด์แบบจากญี่ปุ่นในแง่นั้นนะคะก็จะมีแบบคนญี่ปุ่นเขาจะมีความแบบอาจจะมีความแพ้เกสรดอกไม้ในอากาศมีความแบบแพ้แบบฝุ่นอะไรอย่างงี้นะคะซึ่งเฮ้ยคนไทยก็แพ้ได้ในแง่นั้นถ้าเกิดว่าเออเราเป็นคนแพ้ก็ต้องดูแลตัวเองเฮ้ยก็ต้องดูแลตัวเองด้วย d program ไงเออเพราะว่าเนี้ยเขามีแบบว่าเทคโนโลยีที่เราบอกนะคะ Aller Defense อ่ะตอนนี้คือเนื้อเขาว่ามีความแบบค่อนข้างเซ็ตตัวแล้วนะคะมันก็จะเซ็ตตัวเป็นเหมือนเคลือบผิวเอาไว้นะคะป้องกันผิวไว้แบบอีกหนึ่งชั้นงงมากนะคะแล้วก็เนื้อเนี่ยมีความแบบไม่หนึบๆเลยนะคือมันมีความแบบมีความเซ็ตตัวบนผิวได้ดีเลยนะคะไม่เป็นแบบหนึบๆหรือว่าแบบทำให้เรารู้สึกแบบ เคลือบเคลือบจังเลยไม่ขนาดนั้นนะคะ มันก็จะเป็นแบบ สบายผิว ทีเนี้ยทาง D program เขาบอกว่า เฮ้ย แค่แบบเอามาให้ดูแค่นี้มันมันไม่ใช่มันบัดไดในแง่นั้นนะคะ เราก็จะมีการทดลองด้วยนะคะ ว่าตัวนี้มันสามารถทำความสะอาดสิ่งสกปรก พี เอ็ม สองจุดห้า อะไรอย่างเงี้ยได้จริงไม่จริง จริงไม่จริงไม่จริงมา on air ให้รู้ในแง่นั้นเขาบอกว่า เอ้ย เดี๋ยวมีการทดลอง ซึ่งตัวนี้ก็ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำการทดลองให้ดูเลยนะคะ ว่าเฮ้ยเขาสามารถทำให้พวกสิ่งสกปรกมลภาวะอะไรอย่างเงี้ยมีความแบบเป็นกลางขึ้นได้จริงหรือเปล่านะคะอ่ะโอเค เดี๋ยวขอแบบว่าเปลี่ยนชุดแป๊บนึงแล้วแบบ เดี๋ยวมีคนมาด้วยเว้ยวันเนี้ยงงมากนะคะแป๊บนึงค่ะเดี๋ยวมาก็คือต่อเลยงงปะ <laughs> เฮ้ยเออนะคะ มีการแบบว่าเปลี่ยนเครื่องทรงเล็กน้อยนะคะ เพราะว่านี่คือการทดลองให้เห็นไปเลยในแง่นั้น แต่ว่าอะไรเฮ้ยเราเว้นที่ไว้ตรงนี้ด้วยนะคะ เพราะวันนี้จะมีแบบว่าผู้ช่วยที่จะมาช่วยในการทดลองของเราด้วยนะคะ มาเลยค่ะคุณ Baroctar ค่ะ
โอ้ยเจ็บ
โอ้ยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ในแง่นั้นสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ตาวิต้าค่ะ
อ่าวันนี้นะคะ อย่างที่บอกว่าเราจะมาทดลองเจ้าตัว D program URBAN DAMAGE ทั้งสองตัวนี้นะคะ ว่ามันจะแบบว่า
ไหนอ่ะ
ได้จริงไม่จริงยังไงนะคะต้องเชื่อแล้วเพราะเราทดลองกันแบบว่าจริงจังจริงๆ
ไม่เชื่อหรอก
ไม่เชื่อเดี๋ยวไปดูใน ไอ จี ที วี คุณ Baroctar ได้
บอกเลยว่าจริงจังมาก
จริงจังแบบบึ้มอ่ะ คือพูดได้ว่าบึ้มอ่ะ
ระเบิด
<laughs>
เคาะมั้ยคะ อ่า
ใช่ เราจะได้รู้ว่า เฮ้ยเคาะไหม ในแง่นี้
ใครมาคะ
เคาะไง เออ
อ๋อ
อ่ะ โอเค
มาเริ่ม
เริ่มเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะตัดภาพไปที่กล้องสองนะคะ ว่าการที่แบบว่า เออทำการทดลองเนี่ยมีแบบอะไรยังไงบ้าง ไปเลยค่ะ เย้ มาอยู่ที่กล้องสองนะคะ ไม่เห็นหน้าเห็นตาเลยนะคะ แบบว่า <laughs> อยู่นี่เองนะคะ การทดลองตัวแรกนะคะ เราจะทดลองตัว D program URBAN DAMAGE CARE Foaming Wash นะคะ ว่าตัวนี้จะสามารถล้างสิ่งสกปรกมลภาวะ
ค่ะ
พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ไหมนะคะ โดยที่เราจะใช้พับเจลแบบนี้นะคะในการจำลอง
อุ้ยดึงดื๋ย
เออ เรามีคนละอันในแง่นั้น
อารมณ์เหมือนแบบเป็นผิวเราอะไรอย่างเงี้ยถูกปะ
ใช่นะคะ แล้วก็จะมีมลภาวะจำลองนะคะ ต้องเปิดระวังนะคะ อันนี้
<laughs> ไม่งั้นจะ
ไม่งั้นจะบึ้มนะคะ
บึ้ม
ใครอยากดูช็อตบึ้ม
ไปดูที่ช่อง
ไอจีที วี Baroctar นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะทำการแบบว่าคลุกเคล้านะคะ ทำเหมือนว่าเฮ้ยผิวเราโดนมลภาวะในแง่นั้นเออ
ชุบแป้งโกกิอย่างเงี้ยเหรอมา
แล้วคุณบาล็อกต้าเนี่ยจะล้างด้วยน้ำเปล่า แต่ฉันจะล้างด้วยโฟมตัวนี้นะคะ เราจะมาดูกันว่ามันสะอาดเอี่ยมอ่องขนาดไหนค่ะ
ฉันบอกเลยว่าของฉันยังไงก็ออก
เอาเลยนะคะจำลองมลภาวะนะคะ
นี่
เทพรวด เทพรวดนะคะนะคะ
อ่ะฉันเทแบบจุกๆ
อุ้ยฉันแบบเยอะมากเลยอะแล้วทำการแบบว่าเรือนจำ
อะไรอ่ะคุกปกติจริงๆถ้าเราอยู่ข้างนอกบ้านอ่ะมันก็แบบหน้าจริงๆฝุ่นถ้ารวมตัวกันนะในบ้านเราอ่ะมันก็อย่างนี้เลยนะเนี่ย
คุก มันก็เยอะนะเพราะว่าแบบ ลมเลิมเราเออเลิฟการนั่งมอไซค์ด้วยล่ะอะไรด้วยล่ะน่ะ
เนี่ยคุกๆเนี่ยคือจริงๆผิวหน้าเราดูดซับแบบนี้เลยนะ
น่ากลัวมากอ่ะ อ่ะโอเคเราแบบว่าได้ตัวพับซิลิโคนของเราเรียบร้อยนะไหนคุณ Baroctar โชว์ซิว่ามันแบบว่าเกินไปไหมเกินไปไหม
แบบนี้พอมันอยู่ที่หน้าเราก็น่ากลัวเหมือนกันนะ
ร้องไห้เอาจริงคุณ Baroctar จะใช้น้ำเปล่า แต่ว่าดิฉันนะคะจะใช้ D program หนึ่ง ฉันจะปั๊มตัวโฟมลงไปนะคะ ตัวโฟมมีความแบบว่าหนานุ่มเนียนแน่นนุ
นี่ จุ่มพร้อมกัน่ไหม
มในแง่นั้นนะคะ ฉันก็จะแบบว่าบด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 ลงไปก่อนหนึ่ง
เฮ้ย ของเธอมันออกแบบความดำแล้วว่า
อ่ะโอเคค่ะ เราได้แบบว่าโฟมลงไปบนนี้โอ้ยยังไม่ทันล้างเลยก็แบบว่า
คือมันติดตามโฟมมาแล้วอะ
มลภาวะมาแซวนะคะอ่ะโอเคจุ่มล้างกันเลยค่ะคุณบา
เออ พร้อมกันหนึ่ง
ตื่นเต้น
สอง สาม
โอ้ยตื่นเต้นนะคะ
อุ้ย
ฉันรู้เลยว่าของฉันจะสะอาดกว่าแน่นอนแซวนี
ไหน่ดิ เฮ้ย เธอใส่เป็นสีชมพูเหมือนเดิมแล้วว่า
ฉันปวดหัวมาก อ่ะให้ดูในกล้องใหญ่ล้างเรียบร้อยแล้วจ้าเป็นยังไง
เฮ้ย คือแบบชัดเจนมากว่าของคุณเป็นสีชมพูเห็นปะอย่างเงี้ยชัดเลย
เออของคุณ Baroctar ยังแบบว่าหมอกหมอกอยู่เลยนะคะ
ขุ่นขุ่นหมอกหมอกหมอก
หืม
หง่อยเลย
เหมาะเป็นเป็นหมอกที่เอ้ยล่าเริงประมาณหนึ่งเพราะว่าอย่าอย่าถึงขั้นนั้นเลย
เออ เนี่ยให้ดูความใสมันแบบ
เกินไปไหมนะคะ
ต่างกันเลยอ่ะ ชัดเจนอ่ะ แล้วดูที่ถุงมืออย่างงี้ดีกว่า
เออจริงด้วยอ่ะ เพราะว่ามือข้างนี้เราก็ล้าง
ถุงมือเนี่ยไม่ออกเลยอ่ะ
เห็นไหมเลิศมากนะคะอ่ะ
เฮ้ย
สรุปว่าตัวโฟมของ D program ที่แบบว่าล้างสิ่งสกปรกมลภาวะ พี เอ็ม สองจุดห้า อะไรต่างๆ เฮ้ยล้างออกในแง่นั้น
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยเธอจุบไปเลยอ่ะ ยังไงนะคะ เราก็ต้องใช้โฟมล้างหน้านะคะ เอาออกได้ดีกว่าน้ำเปล่า ห้าพัน ล้านเท่าอุ้ย
พี่ แล้วอย่างนี้มันจะเป็นกรดไหมอะไอ้พวกอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยไอเรื่องที่แบบว่าเรื่องทดสอบความเป็นกรดเป็นเบสอะไรอย่างงี้
เฮ้ยมีเหรอ
มี เดี๋ยวเราจะเตรียมการทดลองอีกชุดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าตัว Emulsion เขาจะแบบว่าทำงานได้ดีขนาดไหน มีเทคโนโลยีอะไรนะคะ ไปดูเลย
นี่ฉันจุ่มรอบสองแล้วนะก็ยังขุ่นอยู่เลย
ฉันใส่มากแก ปิ้ง อ่ะโอเคค่ะ การทดลองที่สองนะคะ เห็นแบบว่ามีถาดอะไรยังไงนะคะ อ่ะดูสิว่าของคุณต้าก็คือ
คุณตามีนำเปล่า
มีน้ำเป้ล่านะคะหนึ่งนะคะ แล้วก็มีถาดเปล่านะคะ น้อยหนึ่งก็มีถาดเปล่าเหมือนกัน อันนี้นะคะเป็นเอ่อกรดนะคะ คือเป็นแบบว่าสารเคมีโอ๊ย อะไรอะ
กด
เฮ้ย เจ็บเลยในแง่นั้นนะคะอ่ะตัวนี้เป็นกรดนะคะ โดยที่เขาบอกว่าตัว D program URBAN DAMAGE CARE Concentrate หรือว่า Emulsion ตัวนี้นะคะ เขาจะทำให้ผิวเนี่ยปรับสภาพเป็นกลาง เพราะว่ามลพิษอื่นๆเนี่ยเขาเวลามันโดนผิวเงี้ย เวลาเป็นกรดเงี้ยมันอาจจะทำให้แบบว่าหน้าระคายเคืองอะไรต่างๆ ซึ่งตัวนี้มันจะมีแบบว่าเกราะป้องกันผิวอะไรในแง่นั้นเลยเว้ยเฮ้ยไม่เชื่อก็ต้องทดลองแซวมาเลยนะคะเริ่มแรกนะคะ
อืม ไม่เชื่อหรอกโว้ย ทำไงก่อน
เดี๋ยวเราจะหยดกรดนะคะ ลงบนถาดเปล่าก่อนนะว่าเฮ้ยจำลองว่าเราโดนแบบว่ามลภาวะเล่นงานแซว
ก็เหมือนกับการที่เราแบบว่าบางทีเราอาจจะแต่งหน้าเอยเครื่องสำอางเอยถูกไหม
ใช่นั่งมอไซค์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยปึ๊บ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 นะคะ
เออ
นี่คือกรดนะคะ
อ่ะขอมั่งของฉันด้วย
กรดนะคะ อ่ะ ในปริมาณที่
โอเคใกล้เคียงกัน
เออเออพอพอแบบเออเออพอเออเออเข้าใจไหม แต่ว่าคุณต้าเนี่ยก็จะใช้
แค่น้ำเปล่าฉันขอ dropper
น้ำเปล่านะคะ โจ๊ะลงไปแบบหนึ่ง
ต้องปริมาณที่เท่ากันไหม
เป็นปริมาณที่หนึ่งต่อหนึ่งเออเป็นแบบว่าปริมาณที่เท่าๆกัน
เหลือห้าสิบบาทแล้วกันคุณพี่
ไม่เป็นปริมาณที่เวลาตีกันแล้วเสมอเพราะอะไรหนึ่งต่อหนึ่งเฮ้ย
ตึงตึง เอาแล้วนะ
อ่ะคุณต้าหยดผสมแบบว่าน้ำเปล่าลงไปนะคะในอันนี้ปึ๊บนะจ๊ะ
เนี่ยเอาแบบใกล้เคียงกันเลย อ่า นี่
ส่วนน้อยหนึ่งนั้นก็จะ
ใช้อะไรคะ
ใช้ตัว d program Emulsion ตัวนี้นะคะในการที่ผสมลงไปนะคะเพื่อที่แบบว่าเฮ้ยดูซิอะไรยังไงนะคะ
มันจะเป็นกลางขนาดนั้นเหรอพี่ น้ำเปล่าอ่ะ หนูว่าหนูก็มั่นใจว่าของหนูก็แบบว่า ก็ไม่ได้กดอะไรขนาดนั้นปะ
ฉันเรียบร้อยแล้วนะคะคราวนี้เราก็เขย่าเขย่านะคะเขย่า
เขย่า
นะคะให้มันแบบว่าเออปนปนกันในแง่นั้นเพื่อจะได้รู้ว่าเป็นยังไงนะคะ
อ่า แล้วต่อไปเราจะรู้ยังไงอ่ะ เราจะรู้ได้ไงว่ามันเป็นกรดหรือไม่เป็นกรด
เราถามมันไหมเฮ้ยเป็นกรดเปล่า
ไม่ได้
เป็นกรดเปล่าไม่ใช่นะคะเรามีตัวกระดาษนะคะทดลองนะคะของทาง
ลิสมัส
ใช่ของทาง d program เลยนะคะสามารถ test ค่า pH ได้นะคะถ้าเกิดว่าค่า pH เนี่ยค่อนข้างเป็นกรดเขาก็จะไปทางสีแดงแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเบสหรือเป็นกลางเงี้ยก็จะเป็นสีแบบสีเหลืองสีเขียวอะไรประมาณนี้หรืออาจจะเป็นสีส้มอ่อนๆนะคะอ่ะโอเคมาแม่แป้งหนึ่งคนละหนึ่ง
อืม จ้ะ จุ่มพร้อมกัน
อุ้ยตื่นเต้นนะตื่นเต้นอ่ะ
อันนี้ของคุณต้าขึ้นไว้นะคะ เทคไว้ตรงนี้ของคุณต้า
อันนี้ของคุณต้าอันนี้ของน้อยหนึ่งนะคะ
ห้า สี่ สาม สอง หูเธอ
เออ
ของฉันแดงเข้มแล้วมั้ง
ของฉันมีความเป็นแบบว่าส้มอ่อนกว่านิดนึงเห็นปะอ่ะให้ดูใกล้ๆเลยนะคะอันนี้คือตรงที่เราใช้ตัวแบบ d program นะคะอันนี้คือเป็นแค่น้ำเปล่านะคะจะเห็นว่าน้ำเปล่าเนี่ยมีความเป็นกรดมากกว่านะก็คือมีความแบบสีเข้มกว่านะคะอันนี้ก็คือจะเป็น pH ที่ปรับไปแบบว่าค่อนข้างกลางๆแล้วคือทำไมมันไม่เป็นสีเหลืองเลยครับพี่พอเราพูดเลยว่าตัวนี้มันเป็น
อืม
pH ที่เป็นค่ากลางนะคะมันก็จะทำให้ความเป็นกรดเนี่ยขยับแบบใกล้ความเป็นกลางลงมานิดนึงนะคะมันก็เลยเป็นแบบว่าสีที่อ่อนลง
ใช่ ของ d program คือแบบอยู่ในแบบประมาณห้าอะไรอย่างเงี้ยเลยอะเออ
ใช่ประมาณห้าประมาณนี้นะคะ
แต่ว่าของที่ใช้น้ำเปล่าเนี่ยไปสามถึงสองถึงอะไรอย่างงี้เลย
เออ แรงมากนะคะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราตัดกลับไปที่กล้องใหญ่กันเลยค่ะ เฮ้ยเป็นไงเออนะคะ
อีกนิดนึงแดงเข้าปากฉันแล้วนะ
แรงมากอันเนี้ยเฮ้ยพอมันอยู่ๆไปมันก็เริ่มแบบว่ามีความแบบอ่อนลงเรื่อยๆเนี่ย่
ใช แต่อันเนี้ยคือเข้มไม่หยุดเข้มจะไม่หยุดแล้วจ้าดูดิ
เออดูดิ อ่ะกลายเป็นว่า d program นะคะ Emulsion ตัวนี้นะคะสามารถแบบว่าทำให้ค่า
อืม
pH เนี่ยมันแบบว่าปรับลงมาได้นะคะเพราะว่าตัวนี้เป็นกลาง
งั้นก็หมายความว่าคนที่ผิวแพ้ง่ายก็สามารถที่จะมีความใช้ได้สูงมาก
ใช้ได้เพราะว่าตัวนี้เขามีเทคโนโลยีที่ชื่อว่า
อ่า
Outer Defense
เฮ้ย
มันคือเป็นแบบว่าเวลาทาปุ๊บมันจะเคลือบคลี่คลุมลงบนผิว
<laughs> ขออีกรอบนะอะไรนะ
มันขนาดนั้นเป็นเคลือบคลี่คลุมลงบนผิวเฮ้ยมันเกินไปไหมนะคะทำให้แบบปกป้องมลภาวะหรือว่าแบบสภาพต่างๆที่มาโดนนะคะทำให้ผิวเราแบบว่าเปลี่ยนค่า
เลือก คลุม เอ อ
pH ไปแล้วมันเกิดการระคายเคืองได้แต่ว่าตัวนี้ก็คือป้องกันไว้ได้ในแง่นั้นนะคะ
อืม ก็เหมือนกับแบบกำลังจะฮีทจะฮีทต้องกลับ ก็เหมือนกับจะฮีจะฮีแต่ว่าสุดท้ายพอเราทาเนี้ยมันก็จะแบบ
ชึบลงนิดนึงใช่
ชื้นลงมาอ้าว ยิ่งถ้ากลับบ้านมาล้างด้วย foaming อันนี้
ก็คือจะเลิศเป็นคู่ที่แบบว่าเฮ้ย you have to ใช้ด้วยกันในแง่นั้นป้องกันมลภาวะเว้ย
เฮ้ย ดีออกแล้วจะบอกเลยนะว่าโฟมแบบเนี้ยไม่บาดผิว
มันนุ่มมาก
มันนุ่มมาก
มันนุ่มจริงๆในแง่นั้นเว้ยโอเคค่ะ ถึงเวลาแล้วนะคะที่เราจะมาเคาะกันนะคะว่าตัว D program URBAN DAMAGE CARE ที่เป็นสอง step นี้นะคะเคาะมั้ยคะเคาะไหมคะคุณผู้ชม เคาะไหมคะคุณผู้ชมเคาะไหมคะ
และ
เคาะค่ะเออ
เอาก็ต้องให้นะ
เออเพราะว่าเราทดลองให้เห็นกันเลยว่าเอ้ยมัน่แบบมันทำได้จริงนะคะ
ใช
อย่างที่เขาเคลมไว้
ไม่ และก่อนหน้านี้คือก่อนเราจะมารีวิวเราก็แอบใช้กันมาก่อนจุบจุบจิบจิบ
ใช่ หรือว่าใครอยากเห็นการทดลองที่แบบว่า เฮ้ย เป็นแบบภาพแบบสไตล์แบบเก๋ๆนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูที่ ไอ จี ที วี คุณตาได้
ไม่อยากดูภาพที่ตกใจจริงๆให้ไปดูที่นั่น
คือเป็นมลภาวะจริงๆแบบบึ้มอ่ะเออในแง่นั้น
มลภาวะพรึบออกมา
อ่ะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะ ก็มาทดลองนะคะ ตัว D program ทั้งสองตัวให้ดูกันนะคะ ว่าเขาทำได้จริงไหมสรุปว่าเราเคาะนะคะ เขาทำได้จริงนะคะ
แล้วเขามีขายที่ไหนอะ
เขามีขายที่วัตสันแล้วก็วัตสันออนไลน์เท่านั้นนะคะ ใครที่อยากได้คือเฮ้ยพุ่งตัวไปเลยเว้ยในแง่นั้น
อ่า ไม่ต้องไปซื้อของปลอมเพราะเขา import อย่างเงี้ยแล้วราคาคือเท่ากับที่ญี่ปุ่น
จริง
ไม่ต้องกลัวว่าคือถ้ามันไปซื้อที่อื่นอ่ะมันเสี่ยงถ้าของปลอมสรุปหน้าพัง
ไม่ได้นะคะ เราก็ต้องซื้อในวัตสันหรือวัตสันออนไลน์เท่านั้นนะคะ
ถ้าเงี้ยหนูอยากซื้อแบบมีโปรโมชั่นป่ะเพราะช่วงนี้แบบโควิดไงหนูก็แบบว่าต้องการ save เงินนิดๆอะไรอย่างเงี้ย
งั้นเดี๋ยวโทรถามเขาแป๊บนึงนะ ฮัลโหล มีโปรเหรอคะ จริงเหรอคะ โอเคค่ะ พิเศษเลยเนาะ โอเคได้
เฮ้ย
เพราะว่าโทรคุยแล้วเมื่อกี้
พี่มีอิทธิพลขนาดนั้นเลยเหรอคือตอนแรกเขาราคาเต็ม
ใช่เพราะ คือตอนแรกเขาราคาเต็มแต่พอเราโทรไปปุ๊บ
แต่ว่าเราโทรไปปุ๊บ
เฮ้ย ลดได้ งงมาก
เฮ้ยเราเป็นใครวะ
เออซึ่งนะคะเขาบอกว่าตั้งแต่วันนี้นะคะ ถึงวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ หกสี่ นี้นะคะ เขาก็จะมีโปรโมชั่นลด
อืม
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย
อ่ะอย่างโฟมเนี่ยเท่าไหร่
สำหรับตัวโฟมนี้นะคะ
ร้อยห้าสิบมิลเลยนะ
เยอะมากนะคะ คือใช้ได้นานด้วยนะคะ อย่างตัวเนี้ยราคาปกตินะคะ แปดร้อยห้าสิบ บาทลดเหลือ
อืม
เจ็ดร้อยยี่สิบ บาท
ขอค่ะซื้อ
เออ นะคะ และตัวนี้นะคะ ราคาเต็มนะคะ หนึ่งพันเก้าสิบ บาท ลดเหลือ เก้าร้อยยี่สิบห้า บาท เท่านั้น
คือกำเงินไปสองพันก็ได้สองขวดเลยเหรอ
คือเราซื้อไปเลย step one step two you know that
นี่คือนี่คือขวดใหญ่นะ
จริง อันนี้คือแบบว่า
ไม่ได้ขวดทดลองนะนี่ขวดใหญ่
เลิศมากนะคะ แล้วเขาบอกว่า เฮ้ย แป๊บนึง ฮัลโหล
อะไรอ่ะ
มีเกมให้เล่นแล้วแบบลดราคาเพิ่มเป็น on top ด้วยเหรอคะ
คืนสู่ต้าชิงเหรอ
งงมาก
<laughs> อ๋อไม่ใช่
จริงเหรอคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวบอกคุณผู้ชมก่อนนะคะ ตึ๊ดเขาบอกว่านะคะ เขาบอกว่าอยากลดให้อีก เพราะว่านี่นะคะ สามารถเข้าไปเล่นเกมนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์นะคะ ไว้ให้ใน description นะคะ เข้าไปเล่นเกมกันได้ ก็สามารถลด on top ได้ถึง สองร้อย บาท เฮ้ย ได้ทั้งวัตสันและวัตสันออนไลน์ด้วยนั้น
เอ้ยอย่างนี้อยู่บ้านก็สบายเพราะว่าสั่งออนไลน์ก็คือช็อปที่บ้านได้เลย
ใช่นะคะ อ่ะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะ ก็ขอบคุณคุณ Baroctar มากๆเลยนะคะ
คุณเรียกชื่อฉันผิดฉันชื่อด็อกเตอร์ดาบิต้าตาราตา
คืออะไร คุณมันยากมากเลยอ่ะ มันยากกว่าชื่อ product เองอ่ะ เอาจริงๆป่ะ
<laughs>
ขอบคุณด็อกเตอร์ในแง่นั้นนะคะ <laughs> ที่เขาแบบว่ามาช่วยเรานะคะทำการทดลองเพื่อพิสูจน์ D program URBAN DAMAGE ทั้งสองตัวนี้ นืจ้ะอ่ะโอเคค่ะสำหรับใครนะคะที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องน้อยหนึ่งเมคอัพแล้วก็ช่อง Baroctar ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กัน
อืม แล้วก็อย่าลืมไปใช้โค้ดส่วนลดที่อยู่ description box ข้างล่าง
ใช่ลงไปเล่นเกมคือเกมแบบมันมากแบบกดแบบหลบเงี้ยหลบจึ๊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 บเก็บเฮ้ยได้เลยสองร้อยบาทงงมาก
ทำไมมันได้ไวจังวะ
มันเป็นในแง่นั้นลองเข้าไปเล่นดูคุณผู้ชมแล้วก็เก็บโค้ดไว้นะคะใช้ไปเลยนะคะลดสองร้อยบาทลดไปอีกอ่ะเออใครอยากให้น้อยหนึ่งนะคะและ Baroctar นะคะมาทดลองอะไรอีกมาลองของอะไรอีกนะคะก็คอมเมนต์กันมาได้นะเดี๋ยวเราจะมาแบบว่าจัดให้เลยเว้ยอ่ะโอเคเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตไปแบบว่าใช้ตัวแบบ d program ทั้งสองตัวก่อนนะเพราะว่ารู้สึกว่าแบบมลภาวะที่แบบมันกระเด็นเมื่อกี้อ่ะมันต้องล้างนิดนึงป่าวะนะคะใครอยากรู้ว่าเราพูดถึงเรื่องอะไรคืออะไร
ไปดูที่ไอจีคือตาค่ะ
ไอ จีที วี Baroctar นะคะปวดหัวเซลนะคะอ่ะโอเควันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อันนี้ฉันไม่ให้ด้วยนะ
แบบ อ่ะเป็นนักวิจัยหรือนักวิจุบกันแน่วะเอาไปแล้วเซลนะคะไปแล้วค่ะบายหากคุณต้องการผู้เชี่ยวชาญด้านสายตาเหมือนนะ
ไม่ใช่ เรามี d program เอาไว้ล้างหน้าเพื่อให้ตาชัดขึ้น
เอ้ยมันต้องขนาดนั้นเลยเหรอผิวเราเซเป็นแบบ
อ๋
พี เอ็มสองจุดห้า
อ
อะไรเราก็ไม่กลัวนะคะแต่ถ้าเราจะตัดแว่นทำไมไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
นะคะไปแล้วค่ะปวดหัวแซว
เฮ้ย
เฮ้ยตามมาได้ไงอ่ะ
เอ้า ก็อยากรู้ว่าทำอะไร
คืออยากรู้ต้องทำให้ดูเฮ้ยล้างหน้าหนึ่งอ่ะเราจะใช้ให้ดูเลยเพราะว่าเคยเมื่อกี้ไม่ได้ทำให้ดูเลยก็ทำให้ดูหน่อยว่ามันนุ่มแค่ไหนคะนะคะเราก็ปั๊มออกมาเลยนะคะเฮ้ยฟองหนานุ่มมากเลย
ว้ายกินไม่ได้ อุ้ยอุ้ยเอาดีๆดีกว่าค่ะ
อ
อืืม
มคือถ้าล้างก็คือแบบก็คือเป็นทรงนี้ทุกคนเอาจริงเราไม่ได้ล้างแบบเป็นแอดเราล้างจริง
ในแอดที่เขาแบบสวยๆ คือไม่มีอยู่จริง
ไม่มีล้างไปเลยนะคะความสะอาดแล้วก็ตรงนี้นะคะเราจะเห็นว่าอ่ามองไม่เห็นโฟมนิ่มมากนุ่มมากแล้วไม่ต้องตีฟองด้วยนะคะคือกดปุ๊บแล้วออกมาเลยเว้ยอ่าล้างน้ำออกหนึ่ง
ทางนี้ เฮ้ย ดูสะอาดนะ
ล้างจริงใบไม้นะคะเช็ดหน้าด้วยหนึ่ง
หันมาดูหน่อย
คือความรู้สึกนะบอกเลยว่า
สดชื่นไหม
สดชื่นแล้วก็แบบเขาเรียกว่าไม่แห้งตึงเลยนะคะแล้วก็
อืม
รู้สึกว่าเนี่ยอุ๊ย
อะไรอ่ะ
ผิวไม่ได้รับการป้องกันหนึ่ง
โอ้โห มันเข้าไม่ถึง
ยังยังเพราะว่าถ้าจะให้ผิวได้รับการป้องกันต้องอะไรตัว emulsion ตัวนี้ดิเอ้ยเราต่อเลยเว้ย
ค่ะ โยนเลยเหรอ
โดนผ้าทิ้งไปเลยนะคะปั๊มตัว emulsion นะคะปึ๊บปึ๊บนะคะสองปั๊มก็ได้นะคะแล้วก็วางให้เห็นโลโก้นะคะ
แล้วเวลาทาก็คือทาไกลๆนี่ทาผ่านกระจกได้เลยเห็น
ว่าเกิดอะไรขึ้น ใช่แล้วทาให้มันรู้ว่า คือเราให้รู้ว่าเราทาอะไรแล้วก็ warm นะคะเพราะตัวนี้เขาจะคลี่คลุมบนผิวในแง่นั้นอืม
เธอทาได้ ทั่วใบหน้าจริงๆ
ฉันชอบเพราะว่าฉันอยากให้มันได้รับการปกป้องจากมลภาวะเพอเวนะคะ
หืมเฮ้ยมันซึมดูซึมง่ายนะ
มันมีความแบบชุ่มชื้นมากด้วยแล้วก็มีความแบบชอบนะคะคือเนื้อมันไม่ได้ฝืดมากแล้วก็ไม่ได้แห้งเร็วจนเกินไปมีความยังมีความชุ่มชื้นอยู่แล้วก็ให้การปกป้องผิวด้วยอะไรด้วยงงมากทำได้ไงวะ
อืม ไหนคุยกับตัวเองในกระจกสิ
เฮ้ยสวยมากอ่ะงงมากเลยเกิดอะไรขึ้นแต่ วิจะอ้วนคืออะไรอ่ะอ่ะโอเคไปแล้วค่ะก็ล้างให้ดูด้วยนะคะเพราะว่ารีวิวสกินแคร์ก็ทำให้ดูด้วยนิดนึงนะจ๊ะสองตัวนี้เลยนะคะสองขั้นตอนบำรุงผิวแล้วก็ปกป้องแล้วก็ฟื้นฟูให้แบบไกลจากมลภาวะอะไรในแง่นั้นโอเคเอ้ย airtime จบแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่กลัวไม่กลัวกลัวแต่คนไม่จริง